วันนี้พาทุกท่านมาชม All New Porsche 911 GT3 บนรหัสตัวถังรุ่นล่าสุด 992 ซึ่งไปทำสถิติในสนาม Nürburgring ได้ต่ำกว่า 7 นาที มันจะมีความพิเศษตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ จากที่ได้มีการเปิดตัว Porsche 911 GT3 นะครับ ได้ทำการพิสูจน์สมรรถนะและขุมพลังของตัว 911 ซึ่งทำรอบในสนาม Nürburgring ที่มีความยาวอยู่ที่ 20.8 กิโลเมตร ในเวลาเพียง 6 นาที 59 วิ ซึ่งเป็นการทำลายสถิติเวลาต่ำกว่า 7 นาที นอกจากนั้นยังสามารถทำเวลาได้เร็วกว่าตัว GT3 ตัวเก่าถึง 17 วินาที โดยคอนเซปต์ของตัว Porsche 911 GT3 ตัวนี้นะครับ ถูกพัฒนาร่วมกับ Porsche Motorsport ที่ต้องการถ่ายทอดเทคโนโลยีสนามลงสู่ถนนนะครับ โดยสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสิ่งที่พิเศษสำหรับ Porsche 911 GT3 ตัวนี้นะครับ มีการรีดน้ำหนักในหลาย ๆ ส่วนของตัวรถนะครับ เริ่มต้นกันที่ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงหน้าใช้เป็นฝากระโปรงคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ มีการเจาะช่องลมให้สามารถลมผ่านและเพิ่มแอโรไดนามิกให้กับตัวรถได้ นอกจากนั้นกระจกหน้าต่างก็ทำมาจากวัสดุน้ำหนักเบา จานเบรกปรับแต่งพิเศษพร้อมกับล้อเป็นล้อฟอร์ดน้ำหนักเบาและก็แข็งแรงมาก ๆ ด้วย แผ่นปิดฝากระโปรงด้านหลังก็ทำมาจากวัสดุเบา และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือท่อไอเสียชุดใหม่ มีการเคลมว่าสามารถลดน้ำหนักไปได้มากกว่า 10 กิโลกรัมทำให้รถโดยรวมของ 911 GT3 ตัวนี้นะครับ ในรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ น้ำหนักจะอยู่เพียง 1,418 กิโลกรัม และในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ PDK น้ำหนักจะมากขึ้นอยู่ที่ 1,435 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับ มาในส่วนของขุมพลังและหัวใจสำคัญของ Porsche 911 GT3 กันบ้างนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินบ็อกเซอร์ 6 สูบนอน ขนาด 4.0 ลิตร ซึ่งมีพื้นฐานมาจากตัว Porsche 911 GT3R ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 510 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 469 นิวตันเมตร ซึ่งในรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะเคลมว่าสามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 ภายใน 3.9 วินาที และ top speed อยู่ที่ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของรุ่นเกียร์อัตโนมัติ PDK 7 จังหวะ สามารถทำความเร็ว0ถึง100 ได้เร็วกว่าจะอยู่ที่ 3.4 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 317 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่กล่าวไปข้างต้น Porsche 911 GT3 เป็นการออกแบบที่นำเทคโนโลยีสนามลงสู่ถนน และยังสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในห้องโดยสารภายในนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ มีการใส่ฟังก์ชัน Track Screen เข้าไปในตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งแสดงผลเกี่ยวกับค่าที่จำเป็นในสนามแข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความดันลมยาง แรงดันน้ำมัน อุณหภูมิน้ำมัน ระดับเชื้อเพลิง อุณหภูมิน้ำ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถแสดงตัวไฟ shift light ได้นะครับ ซึ่งจะแสดงอยู่ข้างตัวเข็มวัดรอบนะครับ ตัวเบาะของ 911 GT3 นะครับมาพร้อมกับเบาะ Bucket Seat นะครับแล้วก็ติดกับข้างหลังที่เป็น roll bar เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ซึ่งโดยสรุปนะครับสำหรับ Porsche 911 GT3 เป็นรถที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่ง ยังเป็นเครื่องยนต์สันดาปเพียวๆ ไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาเกี่ยวนะครับ และยังสามารถทำความเร็วได้เร็วกว่ารุ่นก่อนถึง 17 วินาที ในสนาม Nürburgring ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ